หลังจากที่ใน part ที่แล้วเราได้บอกลากับอารามะ เพื่อให้เขาได้ แตกกิ่งก้านและเติบโตเป็นต้นอชวตาต้นใหม่เพื่อที่จะออกผล Bija มาให้กับเรา ไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้ดำเนินมาสู่บทสุดท้าย ของตำราอรัญญกา ซึ่งชื่อบทว่าสุดท้ายแล้วป่าไม้จะจดจำทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ใน part ที่แล้วนั้น อารานะ ที่ยืนอยู่ข้างๆเราตะกี้นี้เขาสูญเสียความทรงจำไปแล้วแล้วว่าเขาจำเราไม่ได้ เพราะงั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะแนะนำตัวกับเขาอีกครั้งตามชื่อ quest ว่า สวัสดี ขอบคุณ และสุดท้ายคือลาก่อน ซึ่งแน่นอนว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมหลบ spoil มาได้ยังไงถึงป่านนี้ แต่เอาเป็นว่าผมไม่รู้รายละเอียดตอนจบว่ามันจะทำตอนจบให้เศร้าหรือตราตรึงใจอะไรยังไง คือท้ายที่สุดแล้วอารานะทุกตนจะจำเราได้ลืมเราได้หรืออะไรยังไงตามแบบตามในเรื่องหลักฉาก5เลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ผมไม่รู้ เพราะว่าแค่พอจะเดาทางได้ แต่ไม่ได้รู้ละเอียดแบบเนื้อเรื่องเลย เพราะว่าผมพยายามหลบ spoil มาจนถึงป่านนี้ ถึงแม้มันจะนานแล้วก็เถอะ เพราะงั้นสิ่งที่เราจะทำตอนนี้ก็คือ เราจะหันไปคุยกับอารานะ ในที่สุดก็ได้ Bija มาสักที ได้เวลากลับไปหารานะแล้วล่ะ ซึ่งตอนแรกผมกังวลว่ามันมี4ฉาก แล้วผมคิดว่าฉาก4มันน่าจะนาน กลัวว่าเสียงผมจะแหบไปซะก่อนก็เลยเว้นวันไป นี่ก็ผ่านมาประมาณ 2-3 วันแล้ว หลังจากที่ผมอัดฉาก3แล้วผมก็วิ่งกลับมานี่อีกรอบ แต่ก็หลายคนเขาบอกว่ามันเหมือนเป็น พูดคุยสรุปเนื้อเรื่องเฉยๆไม่ได้นานมาก เพราะงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า อารานะ
世間話はよそう。
อารานะซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเลยก็คือเขาคืออารานะตนแรกที่เราเจอและชื่อเขาก็ผมมักจะอ่านผิดเสมอเพราะจะเติมคำว่าระตามหลังลงไปด้วย
話すこともないのに必死に話題を探すなんてもったいないわ。
จริงเขาชื่ออารานะเฉยๆ แต่มันดันไปพ้องกับไอ้คำว่าอารานะระ ที่มันชื่อเผ่าพันธุ์เขาพอดี ผมอ่านชื่อเขาผิดหลายรอบมาก หวังเป็นอย่างยิ่งว่าใน part นี้ผมจะอ่านผิดให้น้อยสุด เพราะว่าไหนๆก็เป็นในเรื่องฉากสุดท้ายแล้วว่าแต่ไปแลบลิ้นหลอกเขาทำไม
ต้นอชวัตตา แปลกจัง ต้นอชวัตตาไม่ควรจะอยู่ที่นี่สิ ทั้งนาราสีทอง ทั้งเจ้าตัวขาวบินได้ อารานะไม่รู้จักสักคนเลย แต่รู้สึกคุ้นจัง พวกเธอเป็นใครกัน
คือเหมือนว่าถึงเขาจะจำเราไม่ได้เลย แต่ว่าเขาก็ยังพอจะมีความรู้สึกคุ้นเคยอยู่บ้างสินะ มันน่าจะต่างกับกรณีของการที่เออร์มินซูลบตัวตนวะ มันน่าจะเป็นการลบความทรงจำหรือการลืมเลือนกันในคนละลักษณะกัน อะไรแบบนั้นผมว่าไม่รู้เหมือนกันว่ะ อารานะเขาลืมเราแล้วจริงๆด้วยอ่ะ คืองี้นะ ฉันชื่อไพมอน ส่วนคนเนี้ยชื่อ 6-DN พวกเราเป็นเพื่อนของเธอนะ
อารานะช่วยพวกเธอ พวกเธอมีกลิ่นอายของความจิตใจดี อารานะเข้าใจแล้ว ตอนแรกภายในใจเหมือนจะมีช่องโหว่อยู่ ความทรงจำสำคัญหายไปหมดเลย แต่พอเห็นต้นอาชวตา และได้เห็นพวกเธอ ก็เข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วล่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นแล้ว ว่าเธอหยิบ Bija ไปใช่ไหม เพื่อจะช่วยเพื่อนแล้ว อารานะเลยลืมอะไรไปมากมาย หลังจากนั้นก็ขอให้ต้นอาชวตาช่วยออกผลสินะ
อาราน่าฉลาดมากเลย เธอยังจำเรื่องของเพื่อนได้ไหมอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร ในเมื่อ Bija อยู่ในมือของพวกเธอ พวกเธอต้องเป็นเพื่อนที่อารานะเชื่อใจมากแน่ๆ และต้องเป็นนาระที่ต้นอาชวตายอมรับด้วย ขอร้องพวกเธอละ ช่วยนำ Bija ไปให้เพื่อนของอารานะที่ต้องการความช่วยเหลือด้วยเถอะนะ
งั้นเราไปด้วยกันเถอะนะ
อารานะไม่เอา อารานะลืมไปหมดแล้ว ถ้าเพื่อนเห็นว่าอารานะลืมเพื่อนตัวเองไป จะต้องเสียใจมากแน่ๆ แล้วก็คงรู้สึกว่าอารานะไม่ได้รักเพื่อนอย่างที่คิดอ่ะ
เพื่อนที่อารานะอยากช่วยเหลือคนนั้นน่ะ เขาเป็นคนดี ดีแบบไม่ต้องเติมยอยักษ์การันน่ะ เป็นนาระที่ดีมากเลยนะ ต่อให้อารานะจะจำเขาไม่ได้ เขาก็ยินดีที่จะเริ่มต้นเป็นเพื่อนเธอใหม่อีกครั้งแน่ๆ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยไปด้วยกันดีไหม
เข้าใจแล้ว อารานะเชื่อใจพวกเธอ เพราะว่าพวกเธอเป็นเพื่อน
โอเคสรุปไปด้วยกันเนาะ อ่ะไปไป ไอ้ตอนนี้คุยไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมเล่นดนตรีก็น่าจะไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมเอาพินมาประจำตำแหน่งไว้ก่อน เอ้ยเล่นได้เหรอเดี๋ยวทำไมอ่ะ ทำไมเล่นได้ เล่นแล้วเกิดอะไรขึ้น แหมหล่อใช่นะเราละมุด แล้ว อ้าว เล่นแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เล่นได้ครั้งเดียวด้วย อีหยังวะนี่ แต่มันเล่นซ้ำไม่ได้นะตะเกียบคุณจะเห็นเลยว่าตรงพินมันมีไฮไลท์ขึ้นมาให้เราเล่นเหมือนกับเวลาเจอพวก puzzle ที่เรายังไม่ได้แก้ อันนี้พอเราเล่นปุ๊บอะคือเหมือนเราแก้ puzzle ไปแล้ว ไฮไลท์ตรงพินหายไปแล้ว แต่มันไม่เกิดอะไรขึ้นนะเด็ งง ผมนึกว่ามันจะมีหีบ spawn หรืออะไรแบบนี้ซะอีก แปลกดีแฮะช่างมันก่อนแล้วกัน เอาว่าเรากลับไปหารานะก่อนดีกว่า กดผิด แป๊บหนึ่ง แถวนี้ ไม่รู้ว่า จริงๆมันมีอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้ทำนะ คือถ้าบอกว่า quest เนี้ยเป็น quest สุดท้ายปิด ในเรื่องของพวกอารานะหมดแล้วเนี่ย มันยังมีพวก side story กับพวก quest ยิบย่อยอีกเยอะมากเลยที่ผมยังไม่ได้ทำ เช่น การตามพวกอารานาระ76ตนป่ะ76หรือ78จำเลขไม่ได้แล้วกลับบ้านแล้วก็เปิดหีบเยอะมาก แล้วก็ไหนจะไอ้ตู้จดหมายตรงนั้นอีกที่ว่าต้องออกเดินทางเก็บสคสหรืออะไรไม่รู้อ่ะ แล้วก็มันมีตรงไหนสักที่หนึ่งที่เราไปเจอกับอารานาคินโดยบังเอิญแล้วไปมอนมันทักให้เราเข้าไปคุยกับเขาเห็นตรงนั้นปั๊มบอกว่านานด้วยยาวแล้วก็ มีอะไรอยู่อีกนิดหน่อยอ่ะ มันมีอยู่อ่ะมันมีกระจัดกระจายกันไปตามทั่วไปหมดเลยอ่ะแถมก่อนหน้านี้ มันมีอยู่ที่นึงที่ผมวิ่งไปแล้วผมก็ไปเจอว่าพวกเอเลไมต์มันมาทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ ออกันอยู่หน้าถ้ำอ่ะอันนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับพวก อารานาระหรือเปล่าหรือว่าแค่เป็น quest โลกอื่นเฉยๆ ก็เดี๋ยวค่อยไปค้นคว้ากันแล้วกันเพราะว่าด้วยความที่ผมดอง quest ไว้เยอะมากเนี่ยมันมีเหมือนกับจุดเอ๊ะเหมือนจุดตกใจอ่ะจุดเอ๊ะจุด trigger อะไรอย่างเงี้ยเยอะไปหมดเลย ผมก็งง เพราะว่าด้วยความที่ผมพยายามเลี่ยง spoil ผมก็เลยพยายามไม่ไปหาดูว่าตรงนั้นตรงนี้มันคืออะไรบ้างพยายามที่จะแบบไม่ให้ตัวเองรู้ดีมากเกินไป อ่ะ Rana
นี่คือ อาราลาการาลีของอารานะนี่นา เขาก็คือนาระเพื่อนของอารานะใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้น 6DN อ่ะใช้เบีย โอ้โหลืมเสียงพากย์เข้าไปแล้วเนี่ย ไม่ได้พากย์ Rana มากี่ patch แล้ว ลืมเสียงพากย์ไปแล้วเนี่ย รู้แค่ว่าต้องพากย์เหนือ อ้าวฟื้นแล้วล่ะ คิโคยเตรุเดสกาไอ้มันพูดงี้ป่าวะเอาไว้ว่าอย่ากระแดะญี่ปุ่นเลยพูดไม่เป็นเอาว่าได้ยินที่ฉันพูดไหม อะ เอ๋ นี่ฉัน หลับไปอีกแล้วเหรอ ที่นี่คือ 6DN ไพมอน เอาพวกเธอไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วฉันเป็นห่วงมากเลยพวกเธอได้รับบาดเจ็บจากแดนมอนาหรือเปล่า แล้วนี่ อะไรนะ เธอใช่ไหมอะไรนะเฮ้ยเขาเห็นเหรอวะ คือเขาในวัยที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขามองเห็นพวกอารานาระด้วยเหรอ
สวัสดี เพื่อนนาระ
ฉันรอเธอมานานมาก เหมือนฉันนอนหลับฝันไปยาวนานมากๆเลย ฝันถึงตอนที่ฉันพบกับเธอด้วย ฉันฝันว่า ฉันหลงทางอยู่ในป่าหาบ้านก็ไม่เจอ และยังหาพ่อกับแม่ไม่เจอด้วย ฉันร้องไห้ตลอดเวลา จนเธอได้ยินเสียงร้องไห้ จากนั้นเธอก็มาหาฉันแล้วก็ร้องเพลงให้ฉันฟัง หลังจากนั้นพวกเราก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน ฉันเข้าไปหาเธอในป่าบ่อยๆ เธอให้ดอกไม้ฉันดอกหนึ่ง เล่งสอนอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง รวมถึงความลับมากมายในป่า อย่างเช่น Star Shroom คือภาพสะท้อนของดวงดาวบนท้องฟ้าที่ตกลงสู่ผืนดิน อย่างเช่น หากได้เห็นนิรอดพาลาโลตัสที่เบ่งบาน
หากได้เห็นนิรัตพาหลาโลตัสที่เบ่งบาน ความโชคดีจะเคียงข้างตราบจนจันทราขึ้นอีกครา
ใช่ใช่อันนี้แหละ หลังจากนั้นฉันก็ฝันเห็น ฉันฝันว่าเพื่อทุกคนในหมู่บ้านวิมารา ฉันโตขึ้นไวมากๆ จนกลายเป็นผู้ใหญ่ที่พึ่งพาได้ กลายเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า แต่ผู้ใหญ่ที่พึ่งพาได้ไม่ใช่เรื่องพูดเรื่องเทพนิยายในป่าแล้ว ฉันฝันว่าฉันลืมเธอ ฉันคิดว่าเรื่องอารานาระเป็นเพียงนิทานของพวกเด็กๆ อย่างเอลตัม ฉันฝันว่าป่าไม้ก็เป็นเพียงแค่ที่ที่มีต้นไม้มากมาย ไม่ได้มีเวทมนต์อะไร ตอนที่ตื่นขึ้นมา ฉันรู้สึกกลัวมากจริงๆ ฉันกลัวว่าฉันจะลืมสิ่งที่เกิดขึ้น ลืมเธอขึ้นมาจริงๆ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ฉันจะทำยังไงดี โชคดีที่มันเป็นแค่ความฝัน ตอนที่จะเจอเธอฉันก็ดีใจมากเลย อารานะ นี่เธอไปที่ไหนมาเหรอ ฉันรอเธอมานานมาก รอให้เธอพาฉันเข้าไปในป่า ป่าที่เต็มไปด้วยความลับและความมหัศจรรย์ มาอยู่กับเธอเท่านั้นนะ
ขอโทษนะ อารานะจำไม่ได้แล้วล่ะ
เอ๊ะ รานะ เธออย่าโทษอารานะเลยนะ คือเรื่องราวน่ะมันเป็นแบบนี้อ่ะ พวกเราได้พบกับอารานะระหว่างที่กำลังตามหาเธอแล้วอารานะก็พูดว่าการต่อสู้กับฟังกัสในป่ามัลติยิมะที่จุดสิ้นสุดของสายฝน บทเพลงท่ามกลางกุหลาบ ภายในของรูนโกเลม อารานาระที่ทำตัวเป็นพี่น้องกัน ภาพความสนุกสนานในเทศกาลไร้อาวรณ์ คุณค่อยๆเล่าเรื่องราวที่ร่วมเผชิญกับเหล่าอารานาระในช่วงเวลาที่ผ่านมาให้รานะและอารานะฟัง ที่แท้ คนที่ลืมก็คือฉันนี่เอง Bija สกัดรวมกันจากความทรงจำ บางทีความทรงจำที่มีร่วมกับเธอคงมีค่ามากสำหรับอารานะ ดังนั้นตอนรักษาเลยทำให้เธอนึกเรื่องเก่าๆขึ้นมาได้ อ๋อ มันเป็นผลของ คือมันเป็นผลของไอ้ผล Bija นี่นี่เอง ก็คือตอนแรกสุดท้ายคือรานะเขาลืมไปหมดแล้ว แต่พอเราเอาผล Bija ไปมอบให้เขา ซึ่ง Bija มันเกิดจากความทรงจำ ความทรงจำตรงส่วนนี้ก็เลยส่งทอดให้เขาด้วย อ๋อ ขอบคุณนะ CDN ไพมอน พวกเธอผ่านเรื่องราวยากลำบากมามากมายแบบนี้ ก็เพื่อช่วยฉันแท้ๆเลย ไม่เป็นไร พวกเราเองก็ได้รับอะไรมามากมายระหว่างการเดินทางครั้งนี้เหมือนกัน ถึงแม้ว่า quest มันจะยาวนานจนพากย์และเสียงแหบ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่ดี ใช่แล้วล่ะ ที่จริงรานะน่าจะต้องขอบคุณอารานะและอารามะมากกว่านะ ขอบคุณ แล้วก็ขอโทษนะ อารานะ ฉันน่ะ ฉันลืมเธอไปได้ยังไง เพราะแบบเนี้ยเธอต้องเกลียดฉันแน่ๆเลย
ไม่รู้สิ อารานะลืมไปแล้วอะ แต่ว่าไม่เป็นไร ในเมื่ออดีต อารานะที่จำได้ยอมละทิ้งความทรงจำ เพราะงั้นอารานะในตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเธอคือนาระที่สำคัญมาก มีค่ามากกว่าความทรงจำซะอีก
ไม่รู้ว่าฉันพูดแบบนี้แล้วจะยุติธรรมกับอารานะหรือเปล่า อารยะ พวกเขาเคยพูดไว้ว่าอารานาระมีชีวิตยืนยาวมาก ฉันเลยคิดว่าพวกเธอยังสามารถไปสร้างความทรงจำที่มีค่าร่วมกันได้ ก็เหมือนกับฉันและ 6DN นี่ไง จริงด้วย พวกเรายังมีเวลาอีกนาน ไปทำความรู้จักผืนป่า โลกใบใหญ่และอนาคตที่ไร้สิ้นสุดใหม่อีกครั้งก็ยังได้นี่นะ มรณะ ปัญหาของแดนมรณะ คงถูกแก้ไขไปเยอะแล้ว ตอนที่ฉันหลับไปสินะ ขอบคุณพวกเธอมากจริงๆนะ CDN ไพมอน รวมถึงอารานาระอีกมากมายด้วย แม้ว่าแบบนี้จะดูเอาแต่ใจตัวเองไปบ้าง แต่ว่าฉันน่ะอยากจะออกไปท่องเที่ยวกับอารานะ แต่ฉันก็กังวลว่าเด็กๆในหมู่บ้านวิมาราจะเจอกับอันตราย ฉันเกือบจะลืมไปแล้วว่ายังมีปัญหาของคนร้ายที่ยังไม่ได้จัดการสินะเนี่ย คิดว่าพอจะรู้ตัวตนคนร้ายแล้วล่ะ อะไรนะ คือใครอ่ะ อ้อย แล้วทำไมมึงรู้กูไม่รู้เนี่ย เอาก็มึงโง่ อะนั่นสิ ใครเป็นคนทำอ่ะ ก่อนออกเดินทางฉันจะจัดการพวกเขาให้หนักๆสักทีนึง คือว่าถึงตอนนี้จะยังไม่มีหลักฐานชี้ชัด แต่ว่าพอจะนึกออกอยู่ งั้นเหรอ งั้นฉันเชื่อเธอนะ CDN ถึงแม้จะพูดแบบนี้แล้วจะดูแปลกๆ แต่ฉันรู้สึกว่าสิ่งที่คนร้ายนำมาด้วย ก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ดีซะหมด ถ้าเด็กๆไม่ได้หลงหายไป ฉันก็คงไม่เพิ่มจำนวนรอบในการออกลาดตระเวนป่า ถ้าไม่เพิ่มรอบในการออกลาดตระเวนป่า ฉันก็คงไม่พบฟังกัส เวลานั้นแล้วก็ที่นั่นหรอก และเธอกับไพมอนก็ทั้งตรงไปตรงมา ทั้งใจดี ไม่ว่ายังไง ก็คงไม่ทิ้งคนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่แน่นอน ดังนั้น ฉันจึงได้รู้จักกับ 6DN และก็ไพมอน พวกเธอช่วยเหลือฉันเยอะมาก ช่วยชีวิตฉัน และยังช่วยให้ฉันได้เจอกับเพื่อนที่มีค่าของฉันอีกครั้งหนึ่งด้วย ขอบคุณนะ 6DN แล้วก็ขอบคุณไพมอนด้วย ไม่เป็นไรหรอก แต่พี่ราน่าต้องไปแล้ว อย่างนี้เอียวถำคาวัส แล้วก็ซูดาเบะคงจะเสียใจแย่ จริงๆแล้ว พวกเขาเข้มแข็งมากนะ และพวกเขาก็รู้จัก PCDN ด้วย อีกอย่างก็ไม่ใช่ว่าฉันจะไปแล้วไม่กลับมาแล้วสักหน่อย ยังไงฉันก็ต้องกลับมาเล่าเรื่องอีกมากมายให้พวกเขาฟัง พาอารานะมาแนะนำให้พวกเขารู้จัก ก็เหมือนกับที่ฉันพา 6DN ไปแนะนำให้พวกเขารู้จักนั่นแหละ ใช่ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดี ฉันกลัวว่าเธอจะไม่กลับมาอีกแล้วอ่ะ เธออยากไปเที่ยวกับฉันไหมอะไรนะ
อารานะยินดี
เพื่อฉันแล้ว เธอยอมที่จะลืมสิ่งต่างๆมากมาย แต่ก็เหมือนกับที่ไพมอนพูดไว้ ว่าเราสามารถช่วยกันสร้างความทรงจำได้อีกมากมายเช่นกัน ทำให้หัวใจที่ว่างเปล่าของเธอถูกเติมเต็มอีกครั้งไง ฉันชื่อรานะ เธอยินดีเป็นเพื่อนกับฉันไหม
นาราลานะ เมื่อก่อนเราเป็นเพื่อนสนิทกัน หลังจากนี้ก็คงยังจะเป็นอยู่
เอ๊ะ นี่มัน ตรงกลางอกของรานะ มีแสงเบาบาง แต่กลับสว่างไสว ให้ความรู้สึกอบอุ่นราวกับหัวใจเต้น เปล่งประกายออกมา เธอลองใช้มือบังและหยั่งเชิงดู แต่แสงนั้นกลับพุ่งเข้าหามือของเธอ ราวกับมีความคิดเป็นของมันเอง หลังจากแสงสว่างค่อยๆจางไป ก็มีเครื่องประดับแสนประณีตชิ้นหนึ่ง ปรากฏอยู่ในมือของเธอ เอ๊ะ นี่มัน vision อ๋อ ลานะได้ vision อ๋อ ก็คือจะคล้ายๆกับสการามุสนั่นแหละ แต่คือลายนั้นก็เป็น payable ไง เขาก็เลยได้ซีนไปเต็มๆ อันนี้ก็คือได้ vision ต่อหน้าเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้อลังการงานสร้างเท่า แต่ก็เป็นการได้รับ vision ที่มีความหมาย สถานการณ์แบบเนี้ย เพิ่งเคยเห็นกับตาตัวเองครั้งแรกเลยไอ้มอนตบแม่งทีที่มึงไปเล่นในเรื่องละมุดกับกูมาแล้วไอสัตว์ มึงข้ามไทม์ไลน์อ่ะเพื่อนฮัลโหล ถ้าอย่างนั้น ความปรารถนาของฉัน คงได้รับการยอมรับจากเทพเจ้าแล้วสินะ ว่าแต่ vision ธาตุอะไรอ่ะ เอ้ยไม้ อ๋อ โอเค vision ไม้ ฮะ พอมีเจ้านี่ ตอนออกไปท่องเที่ยวก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วล่ะ ต่อให้เจอกับแดนมรณะที่หลงเหลือ ฉันก็จัดการได้แน่ หวังว่าฉันจะต่อสู้ได้ราบรื่นเหมือนกับ 6DN นะ ยังมีเรื่องที่ต้องทำอีกมากมาย ต้องไปบอกลาทุกคนซะหน่อย และยังมีรุ่นพี่ติกนารี ต้องไปบอกเขาเรื่องที่ฉันจะออกเดินทางด้วย ขอบคุณนะไพมอน อะไรนะ แล้วก็ขอบคุณเธอด้วยนะ 6DN
ขอบคุณนะนาราสีทอง CDN แล้วก็ไปมอนด้วย อารานะจำไม่ได้แล้ว แต่พวกเธอเป็นคนดีมากเลย พวกเธอทำให้อารานะรู้จักกับนาราลานะ ฉันมีความสุขมากเลย
ยินดีที่ได้รู้จักพวกเธอนะ แล้วก็หวังว่าระหว่างออกเดินทางจะได้รับอะไรกลับมามากมายนะ รานะ อารานะ ขอให้พวกเธอเดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็อย่าลืมพวกเราซะล่ะ อย่าพ่ายแพ้ให้กับสายลมและพายุฝน อย่าพ่ายแพ้ให้กับหิมะในฤดูหนาว และความร้อนในฤดูร้อน ฉันเคยได้ยินกลอนบทนี้ มาในสมัยก่อนนะ ฉันจะกลายเป็นคนเข้มแข็งแน่นอน 6-DN ไพมอน พวกเราเนี่ยจะต้องได้เจอกันอีกแน่
เราจะต้องได้เจอกันอีก อย่างแน่นอนเลย
สุดท้ายแล้วป่าม้าจะจดจำทุกสิ่งทุกอย่าง quest สำเร็จแล้ว สวัสดีขอบคุณและลาก่อน มันสั้นจริงๆด้วยเว้ย อ๋อสรุปคืออารานาระในป่าเขาไม่ได้ลืมเราหมดครับ หรือเปล่าวะ น่าจะอย่างนั้นแหละ มีแค่ อารานะที่เขาสูญเสียความทรงจำไป แต่ก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ เพราะว่าเขาเข้าใจอะไรหลายๆอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาก็แค่ลืม สิ่งที่เกิดขึ้นช่วงหนึ่งไป แต่ถึงแม้ว่าเขาจะสูญเสียความทรงจำอันมีค่าไป แต่สิ่งเหล่านี้สามารถสร้างใหม่ได้ ตราบใดที่คนที่มีความผูกพัน มีดวงวิญญาณที่เป็นชีวิตเชื่อมสัมพันธ์ซึ่งกันและกันยังคงอยู่ร่วมกันเนี่ย ความทรงจำมันสามารถสร้างขึ้นได้เรื่อยๆ เพราะงั้นด้วยเหตุเนี้ย รานะและอารานะก็เลยออกเดินทางร่วมกันนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นตอนจบที่ดีนะ มันไม่ได้เศร้าอะไรอ่ะ มันไม่ได้เศร้าครับ มัน โอ้ยตอนแรกผมนึกว่าเศร้ากว่านี้ คือตอนแรกผมนึกว่าเศร้ากว่านี้เว้ย ด้วยความที่ผมไปผ่านไอ้นี่ไง ผมไปเล่นเนื้อเรื่องหลักฉากที่5ก่อน แล้วเห็นว่ามันจบโดยที่แบบนาฮิดะเขาต้องลบ มหาลูกเทวดาทิ้ง แล้วตัวเขาเองลบทั้งน้ำตาแล้วก็ลืมไปเองอ่ะ ผมนึกว่ามันจะเศร้าขนาดนั้นเว้ย ปรากฏว่ามันไม่ได้เศร้าขนาดนั้นครับ มันเป็นตอนจบที่ออกจากเคว้งๆแต่ว่ามันดี ก็ โอเคนะ สิ่งที่เราได้มาก็เดี๋ยวนะตะกี้ได้อะไรมาบ้างอ่ะ ขออ่านแป๊บนึงนะ จริงๆก่อนหน้านี้มันมี key item อยู่ชิ้นหนึ่งที่ผมได้มาเพิ่มแต่ผมไม่ได้อ่านเลย แล้วก็รู้สึกว่าจะได้ไอกระดาษที่เอาไว้แลกแปลนอาวุธของซูเมรุมาครบแล้วใช่ไหม ซึ่งมันน่าจะอยู่ที่หมวดไหนสักหมวดหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปแลกกัน เอาเป็นว่ามันเป็นกระดาษที่มันเป็นหน้าหนังสือเอาไว้เล่าเรื่อง อันนี้ไงเนี่ยเจอแล้วอยู่ข้างๆงูฉกตาบอด พอได้ครบ5ชิ้นก็คือนั่นแหละแลกแปลนได้ครบ5อัน และก็ตามนั้น ทีนี้อันนี้ก็คือมงกุฎดอกไม้ มงกุฎดอกไม้ที่สานขึ้นโดยอารมะ มงกุฎดอกไม้ชนิดนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งการอวยพรจากทั่วทั้งวานารณะ ในครั้งที่ต้องต่อสู้กับร่างอวตารของมรณะ มันเคยเป็นแหล่งพลังงานที่หลั่งไหลออกมาอย่างไม่ขาดสาย แต่อาจเป็นเพราะการเผาผลาญที่มากเกินไป ปัจจุบันสีสันที่เคยเจิดจรัสจึงได้ซีดจางลง อ๋อ ก็คือไอ้มงกุฎดอกไม้ที่เรา สวมไว้บนหัวตอนแรก แล้วก็เดินทางลงไปจนถึงไอ้ตรง ข้างล่างนู่นนะเนาะ เราก็ใส่ไว้ตลอดเลยจนจบ quest ตอนนี้ก็ถอดมาเก็บไว้นะ สีมันก็เลยจางลงนิดหน่อย แต่ก็ยังคงเป็นของที่ระลึกที่มีค่า ดอกไม้แต่ละดอกต่างก็เชื่อมโยงกับจิตใจดวงเล็กๆของอารานาระ และเมื่อดอกไม้ทุกดอกสานต่อกันเป็นมงกุฎดอกไม้ ก็คือประตูที่เชื่อมโยงกับประตูแห่งมหาวานรณะหน้า อ่านถูกวะไอ้ที่ผมเกลียดคำนี้ที่หายเลย มหาวานรณะถูกแล้วถูกแล้วไอ้ตอนแรกถูกแล้วมหาวานรณะหน้า อารานาระจะเกื้อหนุนแบ่งปันความสุขป้องกันฝันร้าย และช่วยให้เพื่อนที่สวมมงกุฎดอกไม้นี้ในการเอาชนะวันเวลาที่มืดมิดเพื่อเติมเต็มช่องว่างในจิตใจของพวกเขา ก็เป็น key item ที่ มีความหมายมากๆชิ้นหนึ่งเลยแหละ คือในบรรดา key item หลายๆชิ้นที่เราได้จากการเล่นเนื้อเรื่องที่ผ่านๆมา มันมีความหมายทุกชิ้นเลยนะแต่ชิ้นเนี้ยดูแล้วจะมีความหมายมากเป็นพิเศษเลย และเป็นความหมายในเชิงที่แบบเป็น positive เป็นความหมายที่ดีว่าครั้งหนึ่งในความทรงจำที่บางคนอาจจะลืมแต่มีเราที่จำได้เนี่ย เราผ่านเรื่องราวการผจญภัยอะไรมาบ้าง เราได้บุกป่าฝ่าดงบุกตะลุย จัดการสู้กับ ซาวรอน ร่างจำแลงของมรณะนั่นแหละก็ ผ่านอะไรมาหลายๆอย่างเนาะก็โอเคถือว่า ก็ไม่พูดอะไรเยอะครับ ถือว่าจบกันไป นะถือว่าจบกันไปสำหรับ quest ตำราอรัญญกาฉากที่ 4 สวัสดีขอบคุณและสุดท้ายลาก่อน ก็ถือว่าเป็น quest ที่แสนยาวนานแล้วก็มีหีบมี warp มี
言い方がきついかい？
โซนใต้ดินมีอะไร
ただ本当のことを言っているだけさ。
ที่เป็นจุดสำรวจแฝงเยอะแยะมากมายที่เราต้องผ่าน quest นี้ก่อนถ้าไม่ทำก็คือ
それを受け入れられない者こそ、
เปิดโลกเพิ่มไม่ได้
もっと自分の問題を反省した方がいい。
แต่ก็อ่ะไม่เป็นไรถือว่าเนื้อเรื่องมันก็ดีด้วยแล้วตอนนี้เราก็วิ่งโลกได้อย่างอิสระจริงๆแล้ว ซึ่งก็ หลังจากนี้ เอาเป็นว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าหลังจากนี้ผมมีแผนว่าผมน่าจะไปไล่ทยอยเก็บ พวก รายละเอียดยิบย่อยที่ยังคงเกี่ยวกับพวกอารานาระอยู่อย่างเช่นการตามพวกอารานาระ70กว่าตนกลับบ้าน แล้วก็ ไอตอนที่ผม warp ไปแถวแถวบ่อทะเลสาบตรง เนี้ย ผมเห็นว่าไอมอนมันทักว่าอารานาคินอยู่ที่นี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็น quest ที่มีชื่อเสียงเมืองหรือว่าเป็น quest ลับอะไรหรือเปล่าแต่เห็นปั๊มเขาบอกว่ายาวเดี๋ยวผมว่าจะไปลองทำดูแล้วก็มันน่าจะมีมากกว่านี้ด้วยผมว่าพวก quest แบบ quest อารานาระเนี่ยมีอีกไหนจะเนี่ยไอตรงที่เรา warp มาที่เนี่ยมันจะมีตู้ไปรษณีย์ อีกด้วย มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เกี่ยวกับพวกอารานาระที่ผมยังไม่ได้ทำซึ่งเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาต warp กลับเมืองก่อนแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะมี quest ย่อยๆที่มีความเกี่ยวข้องกับพวกอารานาระอีกหลาย quest เพราะว่าตอนแรกที่ผมไม่รู้ spoil และไม่รู้ตอนจบอะผมตกใจผมเข้าใจว่าถ้าหลังจากที่ผมเล่นจบฉาก4ที่เป็นเนื้อเรื่องหลักตรงนี้แล้วเนี่ยคือเหมือนว่าอารานาระทั้งหมู่บ้านเราอะไอหมู่บ้านเขาอะเขาจะลืมเราหมดทุกคนเลยหรือเปล่าแล้วเราแบบว่าเราจะกลับไปที่แดนฝันไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยตอนแรกผมก็ตกใจแบบว่าเฮ้ยมันจะส่งผลต่อเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้เลยไหม หรือว่าต่อให้เรากลับไปได้แต่ว่ามันอาจจะดูแบบแปลกๆอ่ะนึกออกป่ะคือมันอาจจะดูแปลกๆอ่ะอารมณ์แปลกๆประมาณแบบว่า เราเล่นเนื้อเรื่องฉากที่5จบแล้วแล้วเราค่อยย้อนไปเล่น story quest ของนิลูอ่ะแล้วเรายังมาเจอกับพวกนักวิชาการที่มันมาห้ามการแสดงอีกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอีหยังวะคือพวกมึงจบกันไปแล้วไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยมันจะแปลกประมาณนั้นน่ะผมก็นึกว่ามันจะมีปัญหาตรงนี้แต่ว่าดูแล้วน่าจะไม่ใช่ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันใน part อื่นๆเอาเป็นว่าตอนนี้เรามาคุยกับคุณ FND สวัสดีครับคุณ FND ซึ่ง quest ที่เราทำจบไปก็แน่นอนว่าผมเดาว่ามันน่าจะคือ quest R นั่นแหละตำราอรัญญกา เราได้สำเร็จ quest ตำราอรัญญกาไปอย่างสมบูรณ์แล้วทั้งหมด4ฉากด้วยกันซึ่งถ้ารวมเวลาแล้วก็เล่นมานานน่าจะประมาณ ถ้ารวมตั้งแต่ฉากแรกอะถ้ารวมตั้งแต่ฉากแรกยันฉากเนี้ย ผมว่าน่าจะ12ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำไม่รู้ว่าเวลาคลิปรวมกันทั้งหมดมันจะเท่าไหร่แต่ผมว่า12ชั่วโมงคือแบบเล่นรวดนี่น่าจะล่อไปครึ่งวัน ซึ่งผมเดาว่าไอ้พวก quest ที่มันน่าจะมีส่วนมีผลกับอารานาระนี่ ไม่รู้อาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะ ก็ดูจากชื่อ quest เนี่ยดูจากชื่อ quest ตรงนี้มันเป็นทะเลทรายแล้ว แล้วก็ไอ้พวกที่เหลือในสัตว์ร้ายอยู่หนใดมันเป็นพวก quest ล่าสัตว์ quest ตกปลา quest อะไรพวกนี้ผมว่าอาจจะไม่มี quest ไหนที่เกี่ยวกับอารานาระแล้วก็ได้หรือถ้ามีผมก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นอันนี้เปล่าชื่อมันมีคำว่าความฝันน่ะไอ้ห้วงฝันน่ะขึ้นชื่อว่าฝัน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 เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับอารานาระก็ได้แต่ผมก็ไม่แน่ใจ อย่าเพิ่งไปเดาเลยเดี๋ยวค่อยไปไล่ทำ quest โลกทีละอันดีกว่าเพราะว่าผมว่าหลังจากเนี้ย ในเมื่อเราเคลียร์ quest อารานาระแสนยาวนานแล้วแล้วเดี๋ยวผมไปไล่เก็บตกพวกอะไรยิบย่อยอีกอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยทำพวก quest โลก quest อื่นแล้ว เนี่ยพวกที่ผมดองอยู่อ่ะแบบกดตัว J ขึ้นมาอย่างเงี้ย ไอ้พวกที่ผมดองอยู่อย่างเงี้ย ไอสัตว์ยังรู้พลาดที่เราวิ่งไปในป่าแล้วเจอคนกำลังโดนพวกสมิงคราวยาวลุมอยู่หรือแบบไอราคาที่ต้องจ่ายที่ผมไปเปิดหีบตรงท่าเรือออมอสโดยบังเอิญแล้วก็เจออันนี้ขึ้นมาก็เดี๋ยวผมว่าผมจะทยอยทำก็เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันใน part ต่อๆไปสำหรับ part นี้ก็ขอฝากไว้ในเรื่องนี้สำหรับใครที่ตั้งใจมาดูหรือหลงทางมาดูโดยไม่ตั้งใจก็ตามถ้าหากว่าดูแล้วชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและช่องผมกันด้วยใครที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการพากย์ quest โลกซึ่งมันไม่มีเสียงพากย์ในตัวเองแล้วผมก็ พากย์ให้เองเลย แล้วก็พยายามที่จะแบบบรรยาย บทบรรยายต่างๆให้ทันหรือแบบพวก dialogue ที่มันขึ้นมากลางจอถึงแม้ว่ามันจะขึ้นมาแล้วหายไปไวมากแต่ผมก็พยายามอ่านออกเสียงอะไรเงี้ยเพื่อให้คนผู้ชมรู้สึกว่ามันเกิดความลื่นไหลในระหว่างการเล่าเรื่องผมก็พยายามทำเท่าที่ทำได้เท่าที่ไอเดียผมมันมีนะก็ถ้าหากว่าใครที่ชอบก็นั่นแหละครับก็ขอให้ติดตามกันต่อไปแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึง ตรงนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับผม